ของเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คืออย่างปกติตัวนี้ก็คือเป็นเข็มแทงน้ำยานะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือตัวนี้คือเราเปิดตลอดเข็มมันจะค้างตลอดตรงนี้ฮะ เข็มนี้จะขึ้นมาไม่เหมือนรุ่นเก่าซึ่งเข็มมันต้องเลื่อนไปเลื่อนมานะมันทำให้เข็มค้างได้ ตัวนี้คืออยู่ตำแหน่งนี้ตลอดนะครับ แล้วก็มันแค่มีรูน้ำยาไหล แต่เข็มจะขึ้นมาสูงมากตัวนี้นะ ครับผมอันนี้ตัวคือเป็นเข็มน้ำยาที่มันจะอยู่คงที่ตลอด ซึ่งหมดปัญหาเรื่องน้ำยาไม่ออกน้ำยาไม่ไหลนะตรงนี้ครับผมแล้วตรงนี้ต่อมาคือตัวนี้ก็เป็นที่แขวนเหมือนเดิมนะที่แขวนน้ำยา แล้วก็ตัวนี้คือเกตัวปรับแรงดันนะตรงนี้เหมือนเดิมมันตัวปรับแรงดันเหมือนเดิมถูกล็อกไว้นะเวลาใช้งานเราก็หมุนได้ตามจำนวนบาร์อันนี้ก็คือวาล์วเปิดปิดน้ำยาตัวบน นะครับ และตรงนี้ก็คือ3ทางวาล์ว ตัวล่าง ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ กับให้เหมาะกันขนาดสายนะ สายแต่รุ่นไม่เหมือนกันนะ ความโตสายอาจจะเป็น3/8 1/4เนี่ย เราก็มีตัวข้อต่อ ข้อลึกไปให้ตามขนาดของสายนะครับ ตรงนี้ก็คือใส่ไว้ในกล่องเรียบร้อยนะเวลาเราต่อแต่รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ การใช้เครื่องล้างตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาเราจะ ต่อชุดอุปกรณ์เครื่องล้างเข้ากับตัว รถนะฮะก็คือให้เราเปิดวาล์วนี้เลยนะครับวาล์วสามทางเปิดตัวล่างไว้เลย นะครับ แล้วก็ เรา ก็เปิดวาล์วตัวนี้นะฮะในขณะที่เราหมุนตัวน้ำยาเข้านะในขณะที่เราหมุนน้ำยาเข้าเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเข็มค้างไว้นะ มันเราก็สามารถหมุนน้ำยาเข้าไปได้เลย อาจมีน้ำยาซื้อบ้านนิดหน่อยนะแค่นั้นเองก็คือหมุนได้เลยตรงนี้นะครับก็ซึ่งมันจะง่ายกว่ารุ่นเก่า เพราะรุ่นเก่าเนี่ยเวลาเราหมุนเข็มแทนน้ำยาปั๊บเนี่ยเข็มมันจะค้างแล้วน้ำยาจะไม่ค่อยออกนะปัญหาออกหรือออกช้ามาก แต่ตัวนี้คือเข็มจะตรงตลอด แต่มีวาล์วน้ำยาไหลแค่นั้นเองนะครับมาดูนี้เพราะตำแหน่งตัวนี้คือในเครื่องจะเปิดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราแค่เปิดปิดวาล์วตัวนี้เองนะครับหน้าจอก็เหมือนเดิมนะ1บาร์2บาร์3บาร์4บาร์เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือหลักการใช้งานของเครื่องล้างหัวฉีดโซนิกเวอร์ชันใหม่นะครับซึ่งสะดวกไอตัวแขวนก็ยังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เพราะนั่นคือ สิ่งต่างๆนี้แต่ชุดวาล์วก็จะไม่ค่อยรั่วในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็แนะนำนิดนึงฮะในเครื่องล้างตัวนี้นะฮะคือในการล้างระบบรุ่นใหม่ๆ ซึ่งเป็นน้ำมันตระกูล B นะครับ ให้เราพยายามต่อสายนี่คือเส้นเข้ากรองให้ผ่านกรองโซล่านะกรองเชื้อเพลิง และตัวนี้ก็คือตัวไหลกลับเหมือนเดิมนะ แล้วแต่ขนาดความโต ซึ่งเราจะให้ไปพร้อมชุดสายครบนะตรงนี้ ก็แล้วแต่เลือกตามขนาดสายที่มีก็อาจจะเป็น3/8 1/4แล้วแต่หรือว่าเส้นเล็กต่างๆเนี่ยเราสามารถตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็แรงดันก็ตั้งเหมือนเดิมนะการล้างหัวฉีดในตระกูลของน้ำมันที่เติมเป็นน้ำมัน B ไม่ว่าเป็น B5 B7 B10 นะก็คือแนะนำให้ต่อผ่านตัวกรองเข้าไปด้วย ซึ่งมันจะล้างได้สะอาดมากนะครับ เพราะน้ำยาตัวนี้คือเราผลิตมาเพื่อล้างในระบบของทางเดินเชื้อเพลิงให้สะอาดนะครับผม แล้วก็สายรุ่นนี้ก็คือปรับปรุงใหม่นะสายพวกนี้จะเป็นสายที่ทนความ แรงรับแรงดันได้หลายบาร์ตรงนี้ก็เกือบ 3/8 ตรงนี้แรงดันมันสูงมากนะก็คือเป็นสายไฮดรอลิกเลย ซึ่งจะไม่มีปัญหาเรื่องการแตกเหมือนรุ่นเก่านะ เนี่ยคือถ้าสายแตกสายอะไรก็ทีมงานสามารถที่ว่า <coughs> บอกได้นะแต่เสียงจะไม่แตกนะเราก็ใช้วิธีการคือมันจะทนเป็นสายน้ำมันโดยตรงนะตรงนี้ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นสายอ่อนถ้าสายแบบนี้ ซึ่งจะมีปัญหาในการรั่วบ่อยนะตรงนี้ก็ปรับปรุงขึ้นมาเป็นเวอร์ชันใหม่ นะตัวนี้ก็ไว้ให้ทีมงานรองรับใน การทำงานในรูปแบบใหม่นะครับตรงนี้ก็ยุค New Normal นะตรงนี้ครับผมโอเคก็ทีมงานสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็ตัวน้ำยาเองนะตัวน้ำยาเองก็ มีปริมาตร ปริมาณก็คือมากกว่าเดิมครับตัวน้ำยามากกว่าเดิม สามารถล้างได้ยาวนานขึ้นนะครับตัวนี้ครับผมในการล้างระบบหัวฉีดครับผม ทีมงานสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับเบอร์โทร 081 478 9491 ได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม